เอายัง
เอาเลย
มากินข้าวกันค่ะ วันนี้นิทำข้าวเปียกชามโต
โอ้ยข้าวเปียกหนองคายครับ
<laughs>
พบกับช่อง Pincha Family แต่ปินชา
ไม่อยู่
นอนหลับฝันดีอยู่ในห้อง
เป็นช่วงเวลาที่พ่อกับแม่ต้องการที่สุดก็คือลูกนอน
ใช่ ลูกนอนครับวันนี้ก็เลย
ว่าจะนอนได้นะ
แบบมาปิกนิกกันหน้าบ้านครับ
ฉลอง อากาศหนาวๆนะพ่อเนาะสดอุ่นๆนะ
ใช่ สดอุ่นๆนะครับ
มาเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ
วันนี้ดูดิกระดูกหมูชิ้นโต
<laughs> พ่อเปื่อยมาก
เราซื้อมาจา กโลตัสนะครับ ตอนนี้เราเพื่อความแบบโรคภัยไข้เจ็บเยอะมาช่วงนี้เนาะเราก็ซื้อของที่สะอาดๆนะครับเป็นหมูเบทาโกเลยนะครับผม
ให้ดูนี่ให้ดูนี่
ดูโอ้เขาเรียกว่าเล้งหรือเปล่าเล้งหรือเปล่า
ทำ ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าส่วนไหน
ไม่ใช่เล้งใช่ไหม มันเป็นแบบว่า
ดู เอาช้อนตัดขาดนะคะ
ดูแบบว่าเราทำเปื่อยนี่ทำเองที่บ้านนะครับ
ต้มเองนะ
โอ้โหดูเปื่อยมาก สุดยอดเราชิมสิฝีมือครัวแม่นี้เป็นไงบ้าง ดูคุณพ่อตุ้มจะชิมให้ดูนะครับ
โล่งคอดิเวอร์เวอร์
ทำขายเลย ทำขายได้ทำขายได้ ดูดิ
โล่งคอดีนะ
ถ้าเราทำกินเองนะครับมันจะมีอะไรบ้างลูกชิ้นมหาศาล ทั้งลูกชิ้นเบทาโกเหมือนกัน เบทาโกนะฮะ
อันนี้เนื้อหมู
หมูซีพี ได้หมูซีพีมีเสียงเบทาโก เราก็ซื้อของแบบนี้มาทำกินที่บ้าน ไม่ต้องไปซื้ออย่างน้อยชาม
ต้นหอมคุณย่าปลูก
เนี้ยมี50 บาท
พิเศษเครื่องขนาดนี้
แค่แล้วหมูเยอะขนาดนี้นะครับลูกชิ้นเยอะขนาดนี้50 บาทไม่ได้ขนาดนี้ เราทำเองกินเอง แซ่บเอง
ข้าวเปียกหนองคายอร่อยอร่อยมีโรยหอมเจียวโรยต้นหอมคุณย่าปลูก
หมุนว่า ทำเองทุกอย่างหอมเจียวก็ทำเอง ทุกอย่างทำเองหมดครับคุณแม่ทำประมาณตั้งแต่ตอน 10 โมง 10 โมงครึ่ง วันนี้เที่ยงครึ่งแล้วทำ2
10:30
ชั่วโมง
<laughs> มันต้องต้มกระดูกหมู
ปลานี่มากไง2 ชั่วโมงแบบกว่าจะได้กินของอร่อยแบบนี้นะต้องใช้เวลานานครับ
มันต้องต้มกระดูกหมูให้เปื่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวพี่ปินชาตื่นแล้วค่อยมาถ่ายปินชาต่อ แล้วพี่ปินชาหลับอยู่ครับ
นี่ปรุงบีบมะนาวซีกหนึ่งนะคะแล้วก็มีพริกเผา
ต่อ
ช้อนหนึ่ง มันก็ไม่ถึงกับช้อนหรอกปลายช้อนเพราะพริกเผาเผ็ด เค็มไม่ต้องเติมแล้วเพราะว่าเราปรุงน้ำซุปเค็มแล้ว ไม่เค็มหรอกพอดี
อร่อย
กินเค็มมากไม่ดี
ใคร อยากกินนะครับมาแบบนี้ทำให้กินนะครับผม FC ท่านไหนอยากกินนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใครอยากขอสูตรนะพิมพ์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ
ทำง่ายมาก
เดี๋ยวแม่จะพิมพ์สูตรให้นะครับผม เดี๋ยววันหลังอัดคลิปทำให้ดูดีกว่า วันนี้ยุ่งพี่ปินกว่าจะนอน
พี่ปินกว่าจะนอนได้ มา
ก็เลย เนี่ยอธิบายนะครับ
เด็กหนองคายนะที่ไปอยู่กรุงเทพนะเห็นคลิปนี้ต้องมีร้องนะคะเพราะ
ต้องมีลอง
ว่ามันแบบว่า
ข้าวเปียกหนองคาย
เขาเปลี่ยนนะคะมันแบบว่า
original
ตอนเด็กๆนะ มันจะนึกถึงแบบเวลาตอนเราเด็กๆอ่ะจะได้กินอันเนี้ย ทำไมต้องตอนเด็กๆไม่รู้ตอนเด็กๆอ่ะชอบไปกินกับเพื่อนๆไง
มันจำฝังใจ
มันเป็นความทรงจำของวัยเด็ก ใครที่อยู่ต่างแดนก็ทำกินได้เพราะเขามีเส้น
สำเร็จ
เป็นเส้นสำเร็จให้เป็นเส้นแห้งให้ไปต้มเอาได้ มีวิธีทำให้มันกลายเป็นเส้นสดด้วยนะ ก็คือน้ำเดือดใช่ไหม เอาเส้นเนี่ยลง แล้วก็คนคนคน <coughs> ขอกินน้ำหน่อย
มันเข้าคอ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะทำวิธีทำเส้นสดนะจากที่มันเป็นเส้นแห้งใช่ไหม ต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นเนี่ยลง คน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 นิดหน่อยแล้วก็ปิดไฟปิดฝาไว้อีก15 นาที ของแม่
เยี่ยม พ่อแม่ของ
กลัวไม่แน่น
พ่อกินแล้ว
กลัวไม่แน่นเอามาเพิ่ม
คนละอัน
ยังต้มไม่เสร็จเลย ต้ม <laughs> ปิดฝาไว้ใช่ไหม15 นาที15 นาทีเสร็จปุ๊บก็แล้วก็ทำอย่างอื่นทำไปทำต้มน้ำซุปน้ำอะไรของเราก็ทำไป ก็15 นาทีเสร็จปุ๊บก็มาเปิดฝาคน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  แล้วก็ มาดูว่าเส้นมันสุกหรือยังตามปกติของเขามันควรจะสุกแล้วแต่ว่าบางทีไฟแต่ละบ้านมันไม่เท่ากันมันบ้านเราเนี้ยใช้ เตาไฟฟ้าไม่ใช่เตาแบบไม่ใช่เตาแก๊สอะเตาแก๊สไฟมันจะแรงกว่าอันนั้นเส้นก็จะสุก พอดีถ้าสมมติว่าเส้นสุกเราชิมแล้วเส้นสุกในความ แบบเหนียวที่เราต้องการเนี่ยเราก็ไปล้างน้ำเย็นเพื่อน็อกให้มันความนุ่มมันเท่านี้ไม่ให้มันสุกเกินไปไม่ให้มันอืด อันนี้คือเคล็ดลับแต่สำหรับบ้านใครที่แบบใช้เตาไฟฟ้าเหมือนเราใช่ไหม ไฟมันไม่ค่อยถึงเนาะมันก็อาจจะแบบมีไตๆเล็กน้อยข้างในอย่างเงี้ยก็ต้มน้ำ ต้มอีกนิดนึงแล้วก็คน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 แล้วก็ลองชิมดูถ้าเส้นแบบเหนียวเท่าที่เราต้องการก็โอเคพอแล้วก็ไปล้างน้ำเหมือนเดิม
สุดยอด
แม่ลืมมาทิชชู่ออกมา
ไม่เป็นไร
อร่อยมาก
หมูเขาดีเนาะ
ร่อนดีไหมพ่อ
หมูเขาร่อนดีแล้วแบบหมูเขาแบบทำมาชิ้นหั่นแบบสวยมากมากเลย
จริงๆเราควรจะหั่นอีกครึ่งนึงเงี้ยแต่ว่าบ้านเราไม่มีมีดอย่างนั้นไง
ไม่เอา ไม่มีบางต่ออย่างนี้แหละเขาหั่นมาพร้อมกินแล้วไม่ต้องไปหั่นเขาอีก
ก็เลย ของพ่อได้หมู2ชิ้น
อือหือ
แม่หมูชิ้นเดียว
ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ หมดแล้ว
เหลือน้ำซุปอีกค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าหมูที่เราซื้อมายังเหลืออยู่ใช่ไหม
เหลือกระดูกเหลือเนี่ยเอาแช่ฟิตไว้แล้ว
ได้อีกรอบหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ได้อีกรอบหนึ่ง
ว้าว สุดยอดเลย
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะหาคลิป
ได้เลย แล้วต้มกระดูกให้ปิงกินได้
ได้ อันนี้ของน้องปินใช่ไหมนี่ก็เริ่มต้มน้ำซุปก่อนใส่กระดูกหมูลงไปใช่ไหม ก็ มีเครื่องบินผ่านเสียงดังมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้มน้ำซุปให้น้องปินด้วย เราจะยังไม่ปรุงเราต้มน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราก็เอากระดูกหมูใส่แล้วก็เคี่ยวไปจนมันเปื่อยอะค่ะจนมันเปื่อยเสร็จปุ๊บก็ เอาเลือดหมูอนามัยที่เราต้มสุกไว้แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆของน้องปิ่นก็ลงไปต้มให้มันเดือดเดือดเดือดเสร็จปุ๊บก็ตักขึ้นเลยแล้วก็เอาหอมเจียวใส่นิดหน่อยให้มันมีกลิ่นหอมของหอมเจียวนะคะแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยเนื้อหมูนี่ก็หั่นออกมาชิ้นเล็กเนาะชิ้นเล็กชิ้นนึงเพราะว่ามันเปื่อยอยู่แล้วใช่ไหมก็หยิบออกมาชิ้นนึงแล้วก็สับสับสับให้มันละเอียดนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปให้น้องปิ่น
สุดยอด
น้องปิ่นก็เสร็จละแค่นี้ไม่ต้องปรุงรสของปิ่นไม่ต้องปรุงรสเลย
ผมไม่ทำก่อน
พอของ น้องปิ่นเสร็จใช่ไหมก็ แม่ก็เริ่ม ปรุงรสก็มีใส่เกลือหยิบมือนึงหรือแล้วแต่คนชอบเค็มมากเค็มน้อยก็ลองชิมดูปรุงรสเอาแล้วก็ มีซอสฝาเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรุงรสเอาตามใจชอบ หรือจะใส่เป็นคนอร์ก้อนก็ได้นะคะเสร็จจบก้อนเดียวก็ดี
ว่าพ่อเจอหมดแล้วอ่ะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อย เพื่อตัดรสเค็ม ให้มันกลมกล่อมมากขึ้น อากาศหนาวๆนะสดอุ่นๆนะโอ้ย ภาษาอีสานเรียกมีแฮง
นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ มุมสวนหน้าบ้าน
บ้านเรา ร่มรื่นทั้งวัน
ร่มทั้งวันตอนนี้เที่ยงนะครับเนี่ยนี่เที่ยงครึ่งนะครับเห็นไหมร่มมาก ตอนเที่ยงเนี่ยเพราะบ้านเราหันหน้าไปทางทิศเหนือ นะครับแฮปปี้มากนะครับ
ใครที่กำลังจะซื้อบ้านหรือว่าจะปลูกบ้าน
ครับ
ก็ดูทิศทางได้นะเพราะว่า เราอยู่ทั้งวันอะถ้าเกิดว่ามันร้อนเราก็อยู่อึดอัดเราไม่อยากอยู่บ้านเนาะ
ไม่ได้ ต้องให้บ้านหันทางทิศเหนือครับหน้าบ้านทิศเหนือที่สุด เพราะว่าตกออกก็จะอยู่ตรงบนหัวเราพอดี
อร่อยมากกินเลยเออกว่าค่ะ
อืมเออเออ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นพี่บินกินบ้างครับ พ่อแม่กินละเดี๋ยวพี่บินกินบ้างคลิปหน้า
ใช่เรือพี่ปิน
กินหลับอยู่
เส้นของปินก็ปินแช่น้ำร้อนอยู่ ให้มันนุ่มที่เปื่อยไปอืดไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับผม
ปินยังเคี้ยวไม่เก่ง ให้มันนุ่มๆเปื่อยๆไปเลยค่ะไม่ต้องเอาแบบเหนียวหนึบเหมือนผู้ใหญ่ ลาไปด้วยลูกชิ้น ลูกนี้นะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ